ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปที่เรามาสอนวิธีการ เพิ่มยอดถูกใจและก็ยอดติดตามของแฟนเพจ Facebook นะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้น search หา เกม เอ็ม ที เอส นะครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยนะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม นะครับ อ่าพอเข้ามาหน้าเว็บไซต์นะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะให้เรานะลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกแล้วก็สามารถที่จะ ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับหน้านี้เขาจะให้เรานะครับใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับแล้วก็อีเมลนะครับ อ่าสองข้อมูลนี้จะใส่อะไรมาก็ได้นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงๆก็ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีนะครับจากนั้นก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ อ่าจากนั้นก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ อ่าพอสัก พอสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็เอา อ่าชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านนะมาใส่ข้างหน้านี้นะครับ อ่าแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า มีแอปพลิเคชันให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้หลายแอปพลิเคชันเลยนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับอ่า YouTube นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถเลือกใช้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ คราวนี้ผมจะมาสอน อ่าของแพลตฟอร์มของ Facebook ใช่ไหมครับผมก็จะเลือกไปที่ Facebook นะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่บริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นผมก็จะเลือกบริการที่ เพิ่มติด ถูกใจติดตามตรงนี้นะครับอ่าผมจะเลือกตรงนี้นะครับ อ่าถูกใจติดตามแฟนเพจ Facebook ตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นเขาจะให้เรานะครับนำลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ อ่าผมก็เอาลิงก์ของ อ่าแฟนเพจ Facebook มานะครับ Copy มานะครับ อ่าจากนั้นเอามาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเขาจะให้ใส่ปริมาณลงไปนะครับอ่าผมจะใส่สักหนึ่งร้อยนะครับ อ่าจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าให้คุณผู้ชมนะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อมาแล้วนะครับระบบก็จะแจ้งเตือนขึ้นขึ้นมาว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับให้เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าหน้านี้ก็จะมี ไอ ดี นะครับแล้วก็บริการที่คุณผู้ชมทำการสั่งซื้อนะครับ อ่าส่วนตรงนี้จะเป็น ลิงก์นะครับที่คุณผู้ชมใส่เข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นสถานะว่าดำเนินการอยู่รอดำเนินการอยู่นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบลิงก์ได้นะว่าลิงก์นั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะ อ่าเพิ่ม อ่าผู้ติดตามหรือว่าถูกใจ ได้นะครับอ่าสามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ อ่าผมก็ตรวจสอบแล้วว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะครับ อ่าต่อมาเราจะมาดูการวิธีส่วน อ่าแล้วก็มาดูวิธีการเติมเงินนะครับอ่าวิธีการเติมเงินก็เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับ อ่าการเติมเงินก็มีหลายช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะสแกน ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนแนบสลิป อ่าอั่งเปา Wallet นะครับคริปโตนะครับ Perfect Money นะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามความ อ่าสะดวกของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการหรือขั้นตอนแต่ละวิธีก็จะมีความแตกต่างกันนะครับให้คุณผู้ชมนะทำตามคำแนะนำคำแนะนำของเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ อ่าส่วนประวัติการเติมเงิน ก็อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ อ่า อ่าแล้วถ้าใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับก็ก็สามารถที่จะใช้ทางอ่า โทรโทรศัพท์มือถือได้นะครับให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ อ่าก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทาง นี้ได้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS ได้เลยนะครับ อ่า ส่วนถ้าท่านผู้ชมท่านใดต้องการจะแนะนำเพื่อนนะครับก็เข้าไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้ครับแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้กันนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าแต่ถ้าหากใช้เว็บไซต์แล้วมีปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นยังไงนะก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้นะครับ ให้เข้าไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วเข้าไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับ อ่าสามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้จะมาดูกันนะว่ายอดถูกใจและยอดติดตามของเราขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ยอดยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับคุณผู้ชมสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอ่าแสดงว่าเว็บกำลังดำเนินการอยู่นะครับอ่าผมก็จะรอให้ยอดขึ้นครบเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับอ่าผมจะตัดไปตอนที่ยอดขึ้นครบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอ่าตอนนี้ยอดถูกใจและยอดติดตามของเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ส่วนท่านผู้ชมท่านนะครับต้องการจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับส่วนสาระของคลิปนี้อ่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ